สนับสนุนโดย ร้อนนี้ฟรีค่าไฟ สอง เดือน เมื่อซื้อ Air Carrier X Inverter Plus Nestle Siligrow ประโยชน์ทุกคำหม่ำเลย สนับสนุนโดยกลับบ้านปลอดภัย ดื่มไม่ขับ สวมหมวกกันน็อกขับไม่เกิน แปดสิบ จากสสส ซีรีแลกจูเนียประโยชน์ทุกคำหม่ำเลย
From Home ที่เราเคยบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ก็จะดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษ กลมกล่อมนะครับวันนี้เราพบกัน สิบห้านาฬิกาสิบสามนาทีโดยประมาณครับที่หน้าจอ Mono ยี่สิบเก้า นะครับวันนี้ยังคงติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า เช่นเคยนะครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องหลักที่จะต้องนำเสนอแล้วก็ชี้แจงข้อเท็จจริงในเรื่องต่างๆกันต่อเนื่องแทบจะทุกวันนะครับเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันวันนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนอาจจะติดตามการประชุมของสบคครับโดยสบคที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมวันนี้ก็คือสบคชุดใหญ่นะครับมีการประชุมกันตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสองโมงที่ผ่านมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีการแถลงกันให้คุณผู้ชมได้ทราบเนี่ยประมาณสักสี่โมงเย็นของวันนี้นะฮะเบื้องต้นได้รับรายงานว่าอย่างนั้นว่าจะประมาณสี่โมงเย็นหลักๆวันนี้เป็นเรื่องของการกำหนดโซนพื้นที่สีใหม่เพราะว่าเป็นข้อเสนอของทางกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาเพื่อยกระดับมาตรการในการดูแลพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง นอกจากนี้เดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมไปฟังความคิดความเห็นของนักวิชาการกันหน่อยนะครับว่ามีมุมมองต่อสถานการณ์ณวันนี้อย่างไรเพราะว่าสถานการณ์ณวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของโควิด สิบเก้า อย่างเดียวเท่านั้นครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นต่อเสถียรภาพของรัฐบาลมากพอสมควรวันนี้เดี๋ยวลองฟังครับว่านักวิชาการมองการทำงานของรัฐบาลอย่างไรแล้วถ้าหากว่ารัฐบาลจะต้องเรียกความเชื่อมั่นจากประชาชนกลับคืนมาจะต้องปฏิบัติหน้าที่หรือจะต้องเดินหน้าต่อไปหลังจากนี้อย่างไรด้วยเดี๋ยวติดตามทั้งหมดนี้พร้อมกันนะครับ เริ่มต้นวันนี้ไปดูความเคลื่อนไหวเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการยกระดับมาตรการกันก่อนก็คือการประชุมของสบคชุดใหญ่ในวันนี้นะครับอย่างที่รายงานคุณผู้ชมว่าเริ่มประชุมกันตั้งแต่เมื่อบ่ายสองโมงที่ผ่านมาวันนี้เนี่ยน่าจะมีเรื่องของการหารือกันในการกำหนดโซนพื้นที่ต่างๆเพื่อเพิ่มความเข้มข้นในเรื่องของการดูแลพื้นที่มากยิ่งขึ้นครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับวันนี้ท่านเป็นประธานในการประชุมสบคชุดใหญ่ก็เริ่มประชุมตั้งแต่บ่ายสองโมงที่ผ่านมาเพื่อออกมาตรการแล้วก็ข้อกำหนดต่างๆในกิจกรรมกิจการต่างๆนะครับหลังจากที่สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ระลอกนี้ก็คือระลอกที่สามส่งผลทำให้มีผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยพุ่งสูงขึ้นต่อเนื่องแล้วก็ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็สูงขึ้นต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกัน โดยวันนี้นะครับมีข้อเสนอจากทางกระทรวงสาธารณสุขก็คือศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขเสนอเรื่องของการปรับโซนพื้นที่สีปรับโซนพื้นที่จังหวัดนะครับก็เป็นพื้นที่สีแดงเข้มพื้นที่สีแดงพื้นที่สีส้มนะครับแล้วก็เมื่อมีการยกระดับโซนสีแล้วเนี่ยก็จะมีการกำหนดมาตรการต่างๆออกมาพร้อมกัน ทีนี้ไปดูครับว่าจากข้อเสนอดังกล่าวที่จะมีการหารือกันในที่ประชุมวันนี้เนี่ยนะครับเขามีการกำหนดโซนพื้นที่ที่เสนอมาอย่างไรบ้างทั้งหมดเนี่ยแบ่งออกเป็นสามโซนเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพกราฟิกนี้ตามไปเลยนะครับ ข้อเสนอที่นำเสนอต่อสบคชุดใหญ่ เริ่มต้นดูในกลุ่มของพื้นที่สีแดงเข้มกันก่อน พื้นที่สีแดงเข้มคือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับก็จะมีอยู่หกจังหวัดด้วยกันก็คือกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการชลบุรีและก็จังหวัดเชียงใหม่ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สองคือพื้นที่สีแดงสีแดงธรรมดาสีแดงเฉยๆนะครับก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดจะมีทั้งหมดอยู่ห้าสิบห้าจังหวัดด้วยกันผมยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นกระบี่กาญจนบุรีกาฬสินธุ์กำแพงเพชรขอนแก่นจันทบุรีฉะเชิงเทราชัยภูมิชุมพรเชียงรายตรัง ส่วนกลุ่มสุดท้ายที่จะมีการปรับก็เป็นพื้นที่ควบคุมสีส้มทั้งหมดนี้ก็จะมีสิบหกจังหวัดนะฮะสิบหกจังหวัดก็จะมีดังต่อไปนี้ครับจังหวัดแพร่พะเยานครพนมตราดสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทอุทัยธานีแม่ฮ่องสอนพังงาสตูลน่านยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญและจังหวัดบึงกาฬซึ่งทั้งหมดนี้เป็นข้อเสนอ แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นวันนี้เราคงจะได้ทราบความชัดเจนกันมากขึ้นนะครับว่าเรื่องของการปรับพื้นที่โซนสีจะเป็นอย่างไรแล้วก็มาตรการต่างๆที่จะออกมาเป็นอย่างไรด้วย ทีนี้ไปดูเรื่องของตัวเลขกันบ้างครับเพราะว่าน่าสนใจน่าสนใจนะฮะเราเปรียบเทียบตัวเลขในช่วงห้าวันที่ผ่านมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยคลี่คลายสักเท่าไหร่เพราะว่าอย่างวันนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายแต่ถ้าย้อนไปตั้งแต่ ถึง ยี่สิบแปด เมษายนเนี่ยนะครับมีผู้ติดเชื้อใหม่วันละกว่า สองพัน รายโดยสูงที่สุดคือวันที่ ยี่สิบห้า สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด รายแล้วก็รวมแล้วเฉพาะระลอกใหม่ระลอกนี้เนี่ยนะครับผู้ป่วยสะสมทั้งสิ้น สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย กับอีก เจ็ด ราย ส่วนตัวเลขที่น่ากังวลเหมือนกันก็คือตัวเลขผู้เสียชีวิต ซึ่งถ้าหากว่าเราดูย้อนหลังไป ห้า วันที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิตสูงที่สุดเนี่ยก็คือต่อวันวันละ สิบห้า ราย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด เมษายน ส่วนวันนี้ ตัวเลขอาจจะดีขึ้น แต่ก็ยังสองหลักนะฮะ ก็ยังวางใจไม่ได้อยู่ดี ก็คือ สิบ รายวันนี้จากการแถลงของสบคโดยตัวเลขเฉพาะระลอกใหม่และระลอกที่สามนี้นะครับ เรามีตัวเลขผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ เก้าสิบสี่ รายด้วยกัน ทีนี้อย่างที่บอกครับ เดี๋ยวเราจะต้องจับตานะครับ ด้วยสถานการณ์แล้วก็ตัวเลขที่ให้คุณผู้ชมได้เห็นทั้งหมดนี้เนี่ยนำไปสู่การประชุมของสบคในวันนี้ที่จะมีการกำหนดมาตรการต่างๆออกมา ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้เดี๋ยวคงจะได้ติดตามกันประมาณสัก สี่โมงเย็นนะฮะจากการแถลงของสบคนะครับ เราขยับไปดูอีกปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ แน่นอนว่าวิกฤตของโควิด สิบเก้า แล้วก็ตลอด สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา รัฐบาลถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากทีเดียวนะครับ เรื่องของการบริหารจัดการ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องหนัก แล้วก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ มุ่งไปที่รัฐบาลโดยเฉพาะ ทีนี้เราไปฟังเสียงของนักวิชาการกันหน่อยครับว่านักวิชาการท่านมองสถานการณ์ แล้วก็เสถียรภาพ หรือว่าการเป็นอยู่ของรัฐบาลณขณะนี้ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้อย่างไรกันบ้างครับ เริ่มต้นเราไปฟังความคิดความเห็นจากอาจารย์สติธรธนานิธิโชตินะครับ ดรสติธรผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าครับ อาจารย์วิเคราะห์ถึงสถานการณ์ทางการเมืองที่อยู่ท่ามกลางการแพร่ระบาดวิกฤตของโควิด สิบเก้า อาจารย์บอกว่าครั้งนี้ถือว่ารัฐบาลเจอศึกใหญ่ทีเดียวครับ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกระทบต่อความมั่นคง กระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาล และที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเสถียรภาพภายในค่อนข้างมีความแข็งแรง แต่เมื่อเจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้เนี่ยนะครับ การบริหารจัดการค่อนข้างมีความล้มเหลวในสายตาของพี่น้องประชาชนก็ทำให้ขาดความเชื่อมั่น ประกอบกับกระแสกดดันจากฝ่ายค้านด้วยนะฮะ ส่งผลทำให้ความเชื่อมั่นของประชาชนก็ยิ่งลดลงไปอีก และเมื่อถูกกดดันจากภายนอกมากขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลทำให้ความสัมพันธ์ภายในก็สั่นคลอนตามไป ทีนี้เงื่อนไขที่จะทำให้รัฐบาลสามารถรักษาเสถียรภาพ และก็อยู่ในตำแหน่งต่อไปได้นะครับ จะต้องจัดการกับปัญหาโควิด สิบเก้า ให้ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ให้ตรงกับความต้องการของประชาชน ส่วนว่าหลังจากนี้รัฐบาลจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่ หรือว่าเดินหน้าต่อไปจะเดินไปทางไหนอย่างไร อาจารย์บอกว่ารัฐบาลเริ่มต้นอย่างนี้ก่อน แก้ปัญหาภายในก่อนอันดับแรก ทำอย่างไรก็ตาม ทำอย่างไรก็ได้ ให้รัฐบาลมีความเป็นเอกภาพมากที่สุดกว่าที่เป็นอยู่ณขณะนี้ เพราะว่าที่ผ่านมามีการแบ่งงานกันรับผิดชอบ มีการกระจายงาน มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายพื้นที่กัน ซึ่งก็เป็นไปในลักษณะของการหวังผลทางการเมือง โดยพรรครัฐบาลก็อาจจะลุกคืบเข้าไปในพื้นที่ของพรรคร่วม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐ ภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยฮะ ทำให้การแบ่งฝักแบ่งฝ่ายการทำงาน มองเห็นว่าเอ๊ะมีสัญญาณของปัญหาจะเกิดขึ้นหรือไม่แล้วกังวลว่าเดี๋ยวปัญหาต่างๆมันจะลุกลามตามมาตรงนี้จะต้องทำให้ได้มากที่สุดทำให้เร็วที่สุดคือการสร้างเอกภาพแต่การสร้างเอกภาพต้องไม่ใช่การรวมอำนาจมาอยู่ที่นายก หรือว่าคนใดคนหนึ่งเพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะว่าพรรคการเมืองอื่นๆก็ต้องการพื้นที่ในการทำงานด้วยเช่นเดียวกันจะต้องแบ่งหน้าที่กันอย่างลงตัวร่วมมือกันแก้ไขปัญหาซึ่งปัญหาโควิด สิบเก้า ในรอบนี้แตกต่างจากปีที่แล้วจากปีที่ผ่านมาการที่จะใช้วิธีการเดิมๆรูปแบบเดิมๆในการแก้ไขปัญหาอาจจะไม่ใช่ทางออกของสถานการณ์ณวันนี้
ปัญหามันหนักและใหญ่กว่าเดิมมากแปลว่าการรวมรวมกฎหมายนะครับรวมรวมอำนาจการใช้กฎหมายเข้ามาที่นายกอย่างเดียวเนี่ย แล้วใช้แบบเดิมปีที่แล้วสักทีเดียวเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบ ทันทีนะครับที่มันจะเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าการรวมอำนาจเข้ามาเนี่ยมันจะต้องตามมาด้วย นะครับคือการมีเอกภาพของการสั่งการในเชิงนโยบาย แจกจ่ายแบ่งงานลงไปนะครับคือเป็นการกระจายความรับผิดชอบอำนาจการตัดสินใจลงไปยังหน่วยที่ เขามีความชำนาญในเรื่องนั้นๆมากที่สุดนะครับแล้วก็สามารถคือคือการเป็นการกระจายการตัดสินใจที่ที่ทำให้เขาสามารถรับผิดชอบได้ด้วยด้วยตัวเอง ไม่ใช่ลักษณะของการทำตามคำสั่งอย่างเดียวแล้วก็ ไปคิดหาวิธีแล้วก็มาถามผู้ที่มีอำนาจสูงสุดอีกทีหนึ่งว่าโอเคไหม มาหนึ่งสองสามต้องการอะไรไอ้แบบนี้มันช้าเกินไปสำหรับการจัดการสถานการณ์ณปัจจุบัน
นอกจากนี้นะครับอาจารย์สถิธรยังได้เสริมข้อมูลบอกว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะตระหนักถึงปัญหาและก็การแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องครับไม่รวมอำนาจการตัดสินใจที่น่าจะ ดำเนินการไปหลังจากนี้ก็เชื่อว่าสามารถผ่านวิกฤตไปได้แต่ถ้าหากว่าทำไม่สำเร็จเนี่ยยังเลือกการแก้ไขปัญหาแบบเดิมๆอยู่มีการรวมอำนาจอยู่ในคนคนเดียวการแสดงความรับผิดชอบหลังจากนี้ถ้าหากว่าล้มเหลวหรือว่ามีปัญหาเนี่ยจะไม่ใช่แค่เรื่องของการปรับครม.แต่อาจารย์มองไปถึงว่ามันอาจจะนำไปสู่การเดินไปถึงการลาออกหรือการยุบสภาเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อความล้มเหลวที่เกิดขึ้นก็เป็นได้ ขณะเดียวกันอีกท่านหนึ่งครับรองศาสตราจารย์สมชายภัคภาสวิวัฒน์ท่านเป็นนักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองอาจารย์มีมุมมองถึงสิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้ครับอาจารย์บอกว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นมีความผูกพันเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะครับทั้งปัญหาสังคมส่งต่อมายังปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็กลายเป็นแรงกดดันทางการเมืองซึ่งความกดดันนี้ก็ส่งตรงไปถึงรัฐบาลโดยตรงนะครับเพราะว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยกำลังเผชิญกับปัญหาปากท้องไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติซึ่งรัฐบาลเมื่อออกมาตรการต่างๆไปแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าแน่นอนแหละว่าพอมาตรการกำหนดออกมาเป็นข้อดีในเรื่องของการควบคุมโรคนะครับแต่จะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตอย่างแน่นอนสิ่งที่รัฐบาลจะสามารถแก้ไขปัญหาและรักษาเสถียรภาพเอาไว้ได้นั่นก็คือการควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ให้ได้ซึ่งการฉีดวัคซีนเป็นตัวแปรสำคัญครับที่จะปิดช่องทางการกระจายเชื้อให้ลดลง รัฐบาลจึงต้องเร่งดำเนินการจัดหาและฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมแล้วก็เป็นไปตามแผนรวมไปถึงต้องดูแลปัญหาชายแดนครับที่อาจจะเกิดปัญหาตามมาไม่ว่าจะเป็นการลักลอบเข้ามายังประเทศของเราเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสได้แล้วก็จะซ้ำเติมสถานการณ์ณขณะนี้นอกจากนี้ครับยังต้องออกมาตรการในการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างตรงจุดด้วยเพื่อที่จะประคองสถานการณ์ไปให้ได้ ทีนี้อาจารย์ก็ยังเชื่อว่ารัฐบาลยังคงเดินหน้าต่อไปได้นะครับแต่สามารถแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นและเหมาะสมแต่ที่สำคัญครับมาตรการทั้งหมดเข้มข้นและเหมาะสมก็จริงแต่ต้องควบคู่ไปกับการเยียวยาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วยเป็นสำคัญ ต้องยอมรับว่ามีปัญหามากพอสมควรนะครับเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับสิ่งที่รัฐบาลกำลังเผชิญกันอยู่แต่ว่าหลายฝ่ายก็จับตาครับว่าหลังจากนี้เนี่ย น่าจะมีการวางแนวทางวางมาตรการถ้าหากว่าสามารถที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ณวันนี้โดยเฉพาะการรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า สามารถทำได้ดีมากขึ้นมากขึ้นหลังจากนี้เนี่ยเป็นลำดับเชื่อว่าเสถียรภาพและก็ความเชื่อมั่นของรัฐบาลน่าจะกลับมาอ่ะย้อนมาอีกครั้งหนึ่งย้ำว่าวันนี้เดี๋ยวจะติดตามการแถลงผลการประชุมของสบคนะครับเดี๋ยวเราจะได้ติดตามการปรับโซนพื้นที่สีแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของมาตรการต่างๆที่จะมีออกมาหลังจากนี้ด้วยนะครับจะได้ปฏิบัติตามกันตามขั้นตอนต่อไป นี่เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ